วัสดิภาพทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
การ วางดอกไม้จันทน์ของนายจันทร์ร้อยจันทร์ณที่ศาลาการประเรียน ศาลาธรรมสังเวชวัดตะพังทองสนา
ดีลื่นด้วยครับ
โอ้สาธุ อยู่ดีมีแหง
อย่าเซอย่าเซ
อยู่แดงมีอยู่ดีมีแหง เออขอขอแรกหน่อยอย่าเพิ่งไป ฉันไม่แรง ฉันจะ รอลุ้น เอาพอลงมาจากเขาซุปแล้วก็มาช่วยกันหุ้มเด้อ เสื้ออย่างอะ เสื้อเสื้อยางกับเขา อันนี้มกอย่างนี้มกปากคอใหญ่หรือว่ามกเอจระเข้เนี่ย มกปลานิน
จ้า แม่เท่าไหร่ แม่ยัง
ไปเอามาจากปลานินบ้านไอ้สนาลางคุณบอก
จ้า
เออ
เอากับผัวหน่อยมา
อืม เอาปลานิน
ของแม่สามสิบ
เอาเริ่มมกปลานินเออ มกจักบาทที่มกยี่สิบบาทเดียว
อีไหวเพิ่นมกมื้อนี้เอามาให้แล้วปลานี้ปลาสวายอย่างนั้น
เออ
เอายัง
ร้านนี้มีหยังบักมี่ต้มเดียว
บอกมีต้ม
บักมี่ต้มกระเจียวบอง
แรกก็ที่ต่างอ่ะ
ฮะ เขาบ่เอาหรอกเขาอยู่นี่
ไปป่าจ้า
เขาบ่ได้เอาตังมาสิไปเอาเขาได้จังใด
น้ำพริก
เขาบ่ได้เอาตังมากันเลย เอาบ่ได้ เอาเริ่มมก มกมก
ให้เขาแรกแม่บ่มีตังทอน
มาไผ่บ่มีตังทอน สร้างเพิ่นกว่าเพิ่นบ่เอามา
ขอบคุณค่ะ
บ่เอาตังมามาขายของรู้อยู่แล้ว มีแต่แบงค์พันเดียว จะมีแบงค์พันหรือแบงค์ร้อยล่ะ
เขาแบ่งร้อยถุงเดียว
เอาแบงค์ร้อยถุงเดียว เนี่ยแลกเขาพุ่น โอ้ยมีตังค์แลกบ่นอ <laughs> ไม่ได้เอาตังค์มาอีกซะล่ะ พุ่นเอ้ยมีอยู่
เออบ่มีด้วยช้อนอ่ะนะ
เอา
มีอยู่แม่
เออแลกแลกแลกตังค์เอาโอ้ย ยายมันรุดเด้ขี่ขั้นเก็บให้ เออยายมันรุด เออขายมกขายดิบขายดี เอา ตามยิง ตอนนี้กำลังเคลื่อนราชรถ งานกุศลศพของนายจันทร์ร้อยจันทร์ไปหน้าที่สองเมน วัด เออเอายังเอาไป ไปเพชรมาเพชรที่ไปส่งก็ไปเด้อตามขบวนรถ เอา เอาให้ไฟบ่มีว่าคือบ่เห็นเปิดโทรณีกันแสงวะธรรมดาทางไฟต้องเปิดธรณีกันแสงอย่างซี่เนาะ เงียบดีได้เลยอย่างซี่ก็ได้เอาแม่น
เอายังคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
อืม โอ้ตะเกียงอันนี้อย่าไปตั้งไปทั่วเด้ หายแท้ๆเด้ ตะเกียงหายเด้มื้อนี้ หัวลักแล้ว ตะเกียง เอา เออ ไปพวกนี้ เออ มาวัดวันนี้ คือ
ไม่ไหวก็แวะนะนั่งตรงนี้คอยตรงนี้ได้ เขาลงปากเอาภาพเจ๊ เดินเตะเดินเตะ นี่ก็นั่นอยู่พุ่นเด้นี่นี่อยู่พี่ละเด้
บักภาพบ่กลางไทยบ่ทันหรอก
หืม
เขาเหยียบเฮาเดี๋ยวเขาปากภาพเอาเดี๋ยวบ่กลางไทยบ่ทัน
กินได้จะว่าเสียงบ่ได้ เอาก็ว่ามันออกตรงนี้ไง
ไผอ่ะ
ลุงไม่เคย
เอาเจ้ากับภาคไปน้ำกันกลาง
บ่ภาคหรอกตอนนี้กำลังเสาอยู่ที่มาภาคจังไดที่มาให้ภาคจังไดเจ้านี่ แต่เขากำลังเสากันอยู่เจ้าจะมาภาคไอ้นั่นอันนี้แหม ตอนนี้เขากำลังด้วยอยู่ด้วยความสงบ ที่นำร่างอันไล่วิญญาณ
วิญญาณขึ้นเนาะ
อืม โอ้ เขาเดินตามมาทันไหม นี่อีกรอบนึงนี่ เออ เออ แล้วเหมือนบอกอะที่แรกจะจะเอาหลายรอบกันแต่จะให้ไปเข็นรถแล้วจะให้ไปเข็นราชรถแล้วทีนี้ถ้าไม่นั้น โอ้เฮ้ยอันนี้เพิ่งเก่าเขาสามรอบได้นี่ นะหรือว่าเอาโอ้บ่เอาแล้วเฮ้ย ออกไปแล้ว เออเขาได้สองรอบค่อยเคิงไปเดี๋ยวเอาอีกรอบกูแมนละ เอาเอา เอาเอา
เอา ไม่ได้เอายาดมมาเลย
เอา
มีว่ายาดมเอาไปยาดม
เอา เฮ้ยฟังนี่ยังไม่มีคน โอ้ เอา ถอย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  เออ
ปกติก็จะขับแมคโครใช่เออ
อันนี้เขาบอกอันนี้มาไว้เขาน่าจะเอาขึ้นไปเลยอะ เอาโอ้แล้วแล้วแล้วเว้ยโอ้บ่มีคนเก็บเลยเว้ยเอาเก็บแล้วแล้วโอ้ยตาย เอา เว้ย บ่มีคนเก็บเลยเก็บกันกู เอามาเที่ยวเก็บไว้เก็บเก็บเอาใส่กระเป๋ากันไว้อุ้ยโอ้ทีนี้หัวล้น ใส่หัวหัวแทบแตกเอา เก็บไปเก็บไป โอ้ โอ้ย มีแต่ตังค์บ่มีคนเก็บได้จังได้อย่าไปมินไหม อย่าไปมินตังค์ทั้งนั้นเก็บไปน้ำ
โอ้
เก็บไปน้ำเนาะ